าชมคือทัดข้างทางนะคะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะนี่นะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพก่อนนะเราก็จะไปงานศพไปงานศพแม่น,นะคะแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดน,นะคะจังหวัดสุรินทรานี่เดินทางนะคะเดินทางนะคะ,ะ,คะตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะคะกำลังขับรถนะคะเดินทางไปนะคะอตอนนี้เป็นปัญจุ มันก็ถนนก็ยังไม่ไม,ไมร่รถเดินแบบโล่งหน่อยสบายๆค่ะมีราคาสบายๆน,นะคะมาชมนะคะชมรถแรกนบนท้องถนนนะคะจะออกเขตต่างจังหวัดน,นะคะอันนี้ก็เป็นทอง,งนะคะหนองเสือนะหองหลวหนองเสือนะคะมาชมที่ทข้างทางนะคะชมบรรยกากาศข้างทาง แเล่นว่างนะคะเป็นวันหยุดอากาศก็ยังช่วงนี้อากาศก็ยังไม่แดดยังไม่ออกเท่าไหร่ถ้าแดดออกคงจะร้อนมากเลยนะคะต่างจังหวัดน่ะร้อนตอนนี้เราก็อยู่ในเขตเทพน,น,นะคะที่ยังไม่ยังไม่ออกเสีงน,นะคะอันนี้นะคะเราก็จะดูบนเขาติดเอาไว้นะคะบางไปอินนะค่ะบางไปอินนะคะท้องวน้องเสือบางไปอินนะคะ,น,น,ะ,คะนี่นะคะรชมไป ท้องฟ้ามาแบบนี้ก็ดีนะมันขับรถมันก็จะไม่ร้อนนะคะมันจะไม่ร้อนค่ะนี่นะคะนะคะไป,ไปเรื่อยๆนะคะข้ามข้ามทางนี้นะจ๊ะอ่านะคะตออข้างทางก็สบายจิตใจแล้วก็สบายเนาะอันนี้เราจะไปงานส่งแม่นะคะค่ะ ประมาณสักสามสิบชิ้นก็เจ็ดชั่วโมงแล้เนี่ยนะคะประมาณเนี้ยนี่นะคะที่หก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะสาธุค่ะ